สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้มีคอลเลกชันใหม่ออกมารัวๆเลยนะคะ แอดมินก็ไม่ลืมค่ะนำคอลเลกชันใหม่ใบนี้จาก Coach Outlet มาฝากคุณค่ะ เป็นลาย monogram นะคะ ตัวกระเป๋าเป็นแบบซิปรอบ รุ่นนี้ไม่มีหูจับนะคะ มีเฉพาะสายสะพายยาวเท่านั้นเอง ถ้าเราคุ้นเคยก็จะเรียกกันว่ากระเป๋าทรงโดม โดมใบนี้เปิดซิปมาภายในมีช่องให้คุณได้เสียบบัตรได้นะคะ ส่วนกระเป๋าสตังค์ขอเป็นไซส์ medium ลงมา คุณจะหยิบจับใช้งานได้สะดวกมากกว่า มาดูขนาดกันบ้างค่ะ ขนาดของกระเป๋าใบนี้จากซ้ายมือไปขวามือจะอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งค่ะ ส่วนตัววัสดุเป็น canvas แล้วก็ อย่างที่บอกค่ะ ลาย print monogram ของเขานะคะ มีอยู่หลากหลายสีด้วยกัน เดี๋ยวแอดมินพาทุกคนไปดูกันนะคะ ว่าตัวกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยมีสีอะไรบ้าง แต่ละสีเนี่ยข้อดีข้อเด่นอยู่ตรงไหน ก็รายละเอียดจะแตกต่างกันนิดหน่อยในส่วนของ material ของตะขอ ห่วงหรือว่า tag เท่านั้นเองค่ะ ส่วนดีไซน์ รูปทรงของตัวกระเป๋าไม่ต่างกันนะคะ อันนี้เนี่ยของ ตัวจริงมาถึงเมื่อไหร่แอดมินมารีวิวรายละเอียดให้คุณชมกันอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้นำ สินค้าคอลเลกชันใหม่ๆ มาอัปเดตฝากคุณค่ะ ถูกใจชอบใจอย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆค่ะ